โย่ง ARMCHAIR ประกาศข่าวเตรียมจัดคอนเสิร์ตวง ARMCHAIR ทำเอาแฟนเพลงใจหายทีเดียวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 เมื่อโย่งอนุสรณ์มณีเทศหรือโย่ง ARMCHAIR ร้องนำ ได้ออกมาไลฟ์ผ่านทางเพจ ARMCHAIR ป๊อปแบนด์ถึงการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งของวง ARMCHAIR แบบ original ดั่งเดิม โดยโย่งอนุสรณ์มณีเทศ ร้องนำ กีตาร์ จ้อพีรพล ลีลเศรษฐกุล เบส แซกโซโฟน และพี่ใหญ่อย่างพึ่งจตุถพงษ์รุมาคม กีตาร์ และอ้วนอธิสอนสงครามเจ้าของเสียงฟลุตสุดหวานที่มาพร้อมมาดเท่ๆสำหรับในคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบที่มี line up พวกเราทั้ง 4 คนจะได้ร่วมเล่นด้วยกันครั้งสุดท้าย โย่ง ARMCHAIR เรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ของวง ARMCHAIR ในรอบ 10 กว่าปีคอนเสิร์ตนี้ตั้งใจจัดขึ้นตั้งนานแล้ว แต่ด้วยเหตุผลหลายประการเลยต้องวันมาก่อนที่จะตัดสินใจประกาศเมื่อสักประมาณต้นเดือนที่แล้ว ว่าจะจัดขึ้นเป็นวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้นะครับ จริงๆ วง ARMCHAIR อายุครบ 23 ปี พอดีในปี 2024 นี้ตั้งแต่เราวางแผงเทปปี 2001 ที่วันนี้ต้องไลฟ์กันเพราะว่ามีคำถามเข้ามาในข้อความเยอะมาก วันนี้เลยอยากมาเล่าให้เคลียร์เลย คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ ประกาศไว้ตรงนี้ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายของวง ARMCHAIR ใน line up นี้นะครับ และผมหมายความตามนั้น จริงๆนะครับ นั้นหมายว่าคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ของวง ARMCHAIR ในปีที่ครบรอบ 23 ปีใน line up ที่เป็น ARMCHAIR original ดังเดิมก็คือโย่งอนุสรณ์มณีเทศ ร้องนำ กีตาร์ จ้อพีรพล ลีลเศรษฐกุล เบส แซกโซโฟน และพี่ใหญ่อย่างพึ่งจตุถพงษ์รุมาคม กีตาร์ และอ้วนอาทิตย์สอนสงครามเจ้าของเสียงฟลุตสุดหวานจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของวง ARMCHAIR ใน line up original นี้จริงๆครับ และคิดว่าจะไม่จัดอีกด้วยเหตุผลหลายประการมากคือ การรวมตัวกันยากมากๆจริงนะครับ การที่เราจัดในปีนี้เพราะว่าคุณอ้วนกลับมาอยู่เมืองไทยณตอนนี้คิดว่าหลายๆ คนคิดถึงเพลงของวง ARMCHAIR และคิดถึงฟลุตของพี่อ้วนนะครับเสียงกีตาร์ของพี่พึ่งเสียงเบสของพี่จ้อและเสียงร้องของพี่โย่งไม่มากก็น้อยและคิดว่าปีนี้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วเราก็เลยอยากจะจัดในปีนี้ ในคอนเสิร์ตจะมีเพลงหลายๆเพลงเลยที่ทุกคนคิดถึงและก็จะเป็นหลายๆเพลงที่ไม่เคยเล่นที่ไหนเพราะว่าเพลงบางเพลงไม่ได้เล่นที่ไหนเอาจากใจของผมเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีเสียงจากฟลุตของอ้วนผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ครบและเพลงที่จะนำมาเล่นเป็นเพลงชุดไหนบ้างผมบอกตรงนี้เลยว่าทุกชุดเลยเพลงที่ทุกคนคิดถึงที่อยู่ในความทรงจำตั้งแต่เด็กจนโตเพราะตอนนี้เรารวมตัวกันครบวงแล้วคอนเสิร์ตนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่วงดนตรีวงหนึ่งจะทำให้ได้เลยครับ อยากให้คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นอะไรที่มีคุณค่าและเป็นอะไรที่มีความสำคัญสำหรับแฟนเพลงที่รอพวกเรามา ตลอดนะครับและอยากจะทำให้ดีที่สุดในฐานะที่เป็นนักร้องนำและเป็นกระบอกเสียงของวงนะครับก็อยากจะบอกในไลฟ์นี้ซึ่งวันเวลาและสถานที่ ที่จะคอนเสิร์ตใหญ่ของวง ARMCHAIR คือวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้คือ Thunder Dome เมืองทองธานีนะครับ ส่วนเรื่องที่ทุกคนถามมาว่าจะกดบัตรได้เมื่อไหร่ที่ไหน ในช่วงอาทิตย์หน้าผมจะมาแจ้งอีกครั้งนะครับ ในเรื่องของการกดบัตรอย่างรายละเอียดเตรียมตัวรอฟังข่าวนะครับ ในเพจ ARMCHAIR ป๊อปแบนด์นะครับ ถ้ายังจำโมเมนต์ที่ตะโกนร้องเพลง หรือเปล่า ได้ถ้ายังคงคิดถึงช่วงชีวิตที่คุณฟังเพลง วันที่ฉันป่วย หรือยังคงอินไปกับทุกครั้งที่เพลง รักแท้ ดังขึ้นมาต้องไม่พลาดกับคอนเสิร์ตใหญ่ที่เป็นการรวมตัวสมาชิกกลุ่ม original ของวงดนตรีระดับไอคอนแห่งยุค 2000S อย่าง ARMCHAIR ที่เตรียมกลับมามอบช่วงเวลาแห่งความสุข ผ่านบทเพลงที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ทางดนตรีของพวกเขา เตรียมวอร์มนิ้วให้พร้อมรอวันปักหมุดแล้วมากดบัตรไปคอนเสิร์ตวง ARMCHAIR ที่พวกเขาโย่ง จ้อ พึ่งและอ้วนจะเล่นด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย